สวัสดีครับจากช่องปวีณาค้าวัวนะครับ วันนี้นะครับเรามาจับวัวอ้วนนะครับ อยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้มาในนามในงานช่วยนะครับ คืองานช่วยงานรับจ้าง นะครับ เวียดมาซื้อวัวอ้วนนะครับ ที่อีสานนะครับ อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วัวห้าร้อย ห้าร้อยปลายหกร้อยเจ็ดร้อยนะครับ ไอตัวแดงใหญ่นี้เก้าร้อยเป็นวัวพ่อปลดนะครับ ซื้อไม่แพงนะครับไอตัวแดงใหญ่นี่โลเจ็ดสิบหกบาท วัวอ้วนนี่โลแปดสิบนะครับ นี่ครับเป็นของกลุ่ม รัฐวิสาหกิจนะครับ ชุมชนนะครับ อ่า สิบสามตัวนะครับ นี่สองตัว ไปจับมานะครับ วัวประมาณ ห้าร้อยกลางๆหกร้อย มีมีทั้งหลังค่ะตะตะกร้าเลยไอเบล ไปเอาไปเอาหายเบลนะ ค่ำแล้วนะครับฝนก็จะตก อ้วนสวยเหมือนกันนะครับ อีสานก็เลี้ยงสวยเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูนะครับ แต่ชุดนี้เราจะเอาไปส่งที่ยโสนะครับไปรวมวัวอ้วนที่นั่นเราจะออกเวียดนะครับ ถามว่าตอนนี้ ราคาดีไหม ราคาก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอนซื้อซากเข้านี่คือซื้อซากได้ถูก นะครับมาขายโลแปดสิบบาทเนี่ย อีสานอาหารก็จะแพงหน่อยค่ากินก็เฉลี่ยไป ตัวหนึ่งวัวหกร้อยนี่เกือบสองหมื่นสองหมื่นนะครับก็ถือว่าเอาตัวรอดได้ครับเหลือตัวสองพัน นะครับสำหรับราคาที่แปดสิบบาทนะครับ วัวนี่หกเดือนถึงเจ็ดเดือนนะครับ ถือว่าเอาตัวรอดได้ไม่ขาดทุนนะครับ แต่ถ้าราคาเก้าสิบกว่านะครับ วัวนี่มีกำไร มีกำไรเยอะนะครับ มีกำไรตัวเกือบเป็นหมื่นนะครับ ไอตัวแดงนี่เก้าร้อยโล เป็นวัวพ่อปลดนะครับซื้อกันโลเจ็ดสิบห้า เจ้าของซื้อมาแสนหนึ่งนะครับ เจ้าของเขาบอกว่าทับได้นะครับแต่ว่าเวลาขึ้นนะมันมันไม่ยั้งคือมันขึ้นแล้วมันกระแทกเลย วัวแถวนี้เป็นวัวไทยไทยเล็กไทยผสมนะครับถ้าขึ้นแล้วก็แทกเลยวัวตัวเมียขาหักแน่นอนนะครับ ถ้าวัวที่ว่ามันขึ้นตัวเมียถนอมนะครับ ขึ้นแล้วมันจะขึ้นแบบยั้งยั้งแล้วค่อยกระแทกนะครับแต่ตัวนี้เขาบอกว่าขึ้นแล้วกระแทกเลยนะครับเขาเลยยอมขายออกขาดทุนนะครับ ซื้อมาแสนหนึ่ง ชั่งเจ็ดหกได้เฉลี่ยกับเจ็ดหมื่นนะครับขาดทุนสามหมื่นแน่นอนนะครับ ค่าตัววัวแต่เขาบอกว่าเลี้ยงค่าเลี้ยงค่าอะไรไม่คิดนะครับ อาจจะไปดูวัวชั่งนะครับนี่ก็จะเป็น อ่าลูกกลุ่มนะครับที่เขาเอาวัวมาชั่งกัน ขอละสองตัวสามตัวนะครับทยอยจับออกตรงไหนอ้วนสวยก็ค่อยๆจับออกนะครับ ก็ไปเวียดต้องคัดแบบสวยนะครับ ถ้าเขียงบ้านเราก็ อ้วนบ้างไม่อ้วนบ้างก็พอได้นะครับ แต่นี่ไปเวียดนะครับต้องเอาอ้วนอย่างเดียว อ่าคนเสื้อขาวก็จะเป็นเวียดนะครับที่มาซื้อ พี่ชายผมที่ผมมาช่วยเข็นวัวอ้วนนี่เขาก็จะเป็น อ่าคนดูแลกลุ่มนะครับอ่าเราก็เป็นงานช่วย นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูน้ำหนักตัวนี้กัน เท่าไหร่พี่เบล ห้าร้อยแปดสิบ
ห้าแปดห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเขียนพี่เบลเขียนเขาตรงนี้เลยเขียนเขียนเขาตรงนี้เลยคือไปเขียนเท่ามันนี่ เขาจะเขียนเขานะครับเป็นเบอร์ พี่เบลซากอะไรเนี่ย ซากสามหมื่นห้าร้อยนะครับ เลี้ยงได้ห้าร้อยแปดสิบห้ากิโล ไม่ขาดทุนนะครับ วัวแต่ถ้าชั่งเก้าสิบเนี่ยมีกำไรตัวเป็นหมื่น ชั่งแปดสิบยังไม่ขาดทุนมีกำไรตัวสองพันแน่นอนนะครับ เอาเขาตั้งหมดเลยไปไปดึงไปดึงไปเร็วๆดึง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  ไปเสียบหัวเขาไปนั่นแหละเฮ้ย เฮ้ย เอาเอาไม้มาตักมาเนี่ยมาตักมา เออเออหมดกระกัดเออเอ้ย เสียวไปเลย อ่ะ มันบ่มันบ่นี่หรอกเอาเดี๋ยวเสียบของท่านละมัดเจาะเจาะ มัดของสั้น เดี๋ยวตัวนึงของเขานี่ ตัวสุดท้ายนี่หกร้อยสิบโลนะครับ ตัวนี้หกร้อยสิบโล กำลังจะเคลียร์เงินกันนะครับซื้อเงินสดนะครับแปดสิบบาท ไปเอาแผ่นยางลงมา ยันอยู่ปะ ไปครับนี่นะครับ
เดี๋ยวนี้งัวอยู่คอกอยู่นี่นะกัดแก้วสู้ไปซั่นนี่เดี๋ยวนี้
จักตัวงัวอยู่ขอก
งัวอยู่คอกงัว เลียดลอยอยู่นั่นเหลือสิบ
เดือดร้อย ป๊าบ
นี่เลียดลอยนี่นี่มีใบพันธุกรรมพร้อมนี่ที่ข้านงัวนี่
อืม นี่นะครับพ่อนะครับ
ลูกไอ้ของสบู่กินกัน
พ่อเจ้าของวัวพ่อปลดระวางนะครับ ช่างขายโลเจ็ดสิบห้าบาทได้สิบหกบาทนะครับ ซื้อมาเป็นแสนนะครับ เลือดร้อยนะครับมีใบพร้อมอะไรพร้อมนะครับ ถึงเวลาขายก็ต้องขายนะครับ วัวจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็ช่างถึงเวลานะครับ ราคาเนื้อเหมือนเดิม
มันตกที่เนื้อ
ตกที่เนื้อเหมือนเดิมนะครับผม
งัวมันหู
พอเป็นอย่างพอคือคือขายก่อนมันเป็นอย่างก่อน
มันบ่เป็นหยังเนี่ยมันเลี้ยงไปก็มันก็คือเดี๋ยวนี้งัวบ้านเฮามันบ่มีงัวเฟรมใหญ่แม่นบ่ขึ้นไปทับงัวน้อยเขาเกิดไปแข้งขาหักแล้วก็
อืม เอ่อ
ยากอีกคือเก่า
เพราะว่าเวลาขึ้นมันไม่ยั้งนะครับขึ้นแล้วมันกระแทกเลยนะครับ
กระแทกเลย
วัวแถวบ้านมันเป็นวัวเล็ก
จ่ายลูกสวยนะ
ใจลูกง่ามมาพอ
ครับครับ
อืมครับผม
เป็นงัวมาจากแปดริ้ว
อืม
ของเก้าเก้าฟาร์ม
วัวแปดริ้วก็เก้าฟาร์มนะครับ สายหมดเลย สายหมดสายหมด มาถึงแล้วนะครับแล้วก็ลองลงของ โอ้ พอยัง เอกเอกเอก โอ้คือไก่เด้อ มันจมเลยดิ มันจมบ่อยๆ บ่ กระแทกไปอีกเลยบ่ มากระแทกมา กระแทกเด้อ ไม่ต้องกระแทกแห้งละเร่งๆหนักๆเท้าจังหน่อย โอ้ ลั่นเครื่องไว้เลยไม่ต้องดับ นี่คอกลงนะครับ มีคอกพักวัวของเวียดนะครับเขาจะมาพักไว้นี่นะครับ พรุ่งนี้นะครับถึงจะขึ้น สิบล้อข้ามไปลาวนะครับ ข้ามผ่านทาง สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันห้า
ตัวไหน
เนี่ยไอ้ดำเนี่ย
หามันบวมอ่ะ
มันก็จะฝนตกจืนถึงเฮิ่มวัดเนี่ย
โอ้ยเมื่อวาน
นี่น้ำไม่วัดเนี่ยน่ะทั้งโน่นทั้งพวก
ตกมาตลอดทางเงินนี่
เอาแล้วผู้ใดครับ
ขึ้นไม่เบิดแล้วพอ
คืนเบิดมึงว่าเต้าเลย พูดยังก็ผมลงที่ว่าอยู่ก็ยังอยู่
ไอเบลเอาเอาลงมันนี่ก็ได้มั้งเอาเขาคอกไว้ซะ ง้อไหม
เอาของออกเลย เมื่อที่ดอก
เบิร์ดที่มัดไว้น้ำมันอ้อมมันนี่
แล้วก็คือปลาไปปลาไป
ก็ถ้าขี่ว่าไปลงไป
ฮะ
ตัวมัน
นี่นี่มัดนี่
เนี่ยมาเติมริม
เออน้ำสายมันแห้งเนี่ยนะ
มองได้แห่งมัดไว้มองมันเรียตัวมัน
สี่หมื่นเท่าไหร่กับวะ
สี่หมื่นเจ็ดพันหาหรือห้าหมื่นเจ็ดพันหาเดี๋ยวเขาเบิ่ง
สี่หมื่นเจ็ดพันหามแล้วก็จะถือกันแค่
หาหมื่นกันมา
เอ้ยสี่หมื่นเจ็ดพันหามันถือบนเนาะ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าหรือห้าหมื่นเจ็ดพันห้านะครับ วัวใหญ่นะครับนี่เป็นวัวไม่ใช่วัวขุนนะ เป็นวัวหญ้า นะครับ เวียดซื้อผ่านตัวนะครับไม่ช่างนะครับ อ่ะ คนจ่ายเงินให้เวียดบอกว่าสี่หมื่นเจ็ดพันห้าหรือห้าหมื่นเจ็ดพันห้านะครับแต่ผมว่าสี่หมื่นเจ็ดพันห้ามันไม่ใช่มันตัวใหญ่ ใหญ่มากนะครับ แต่ก่อนตอนแรกคิดว่าหำบวมไม่บวม วัวดี ถูกนะครับตอนนี้ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีคนซื้อแต่ก่อนถูกแล้วไม่มีคนซื้อด้วยตอนนี้ถูกแต่มีคนซื้อ ดีกว่า หนึ่งก็ใช่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวัว ที่เรา จะมาลงอันนี้ครับเดี๋ยวลงวัวไปคอกพัก นี่พี่เบลนะครับ เป็นเจ้าของ กลุ่มวัวอ้วนชุดนี้นะครับที่ เป็นของกลุ่มวิสาหกิจนะครับ พี่เขาเป็นคนจัดหาเป็นคนดูแลกลุ่ม แล้วก็เป็นคน จัดหาคนมาซื้อวัวอ้วนนะครับ ปกติวัวอ้วนชุดนี้เนี่ยถ้าเก้าสิบบาทนะ จะมีกำไรตัวละหมื่นกว่า นี่แปดสิบบาทนี่มีกำไรตัวละ สองพัน สามพัน ถือว่าไม่ขาดทุนนะครับวัวห้าร้อยปลายหกร้อยเจ็ดร้อย นะครับ ถือว่ายังโอเค ยังเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ ขนาดวัวนี่เลี้ยงหกเดือน หกเดือนกว่าเจ็ดเดือนนะครับ แล้วก็ไปลุ้นกันต่อ ชุดหน้านะครับสำหรับคนที่จะสู้ต่อ ชุดหน้าถ้าเก้าสิบบาทสำหรับราคาซากแบบนี้นะครับ นะผมว่า น่าจะมีหลายบาทนะ ดู นี่นะครับ ปล่อยปล่อยลงมาปล่อย เฮ้ย ปล่อยปล่อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แป๊บแป๊บ
เสียขาดเสียขาดเดี๋ยว
แป๊บแป๊บเบอร์ดู
เดี๋ยวเลยเอาเลยจับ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  เชือก จับตอนสั่นไปเลยไปจับมาปลดไปปลดข้อไป เอาปล่อยเลยปล่อยเสกเลยปล่อยเสียข้อเลยไปจูงไปเลยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวผมไล่ดักให้ไปจูง เฮ้ย พี่เอาเสือข้อมันน้ำเลยก็ได้ เฮ้ย มาเสานี่แหละเสานี่เลย มาเขาสั่นกันเนี่ยมันอีกมันอีกสั่นอีกสั่นอีกพี่พอพอพอให้มันนอนไหนกับพ่อ มาสำนักก่อนเดี๋ยวจะไม่แต่งรายละเอียดมา เดี๋ยวน้องมาแต่งซอย ผมว่าโมแมนดอกสี่หมื่นเจ็ดพันห้าพันวะ
เอาอันนี้แล้วครับ
ปัญหาหมื่นเจ็ดพันหาผมว่าสูสี เอาเอาวนซ้ายเอาวนซ้ายอย่าวนขวา ง้อวนขวาบ่ได้เอาวนซ้ายวนขวาเวลาหมุนโตน่ะมันมันส้นขางบ่ได้ เอาเสียบมาทางซ้าย อ่า หลอดไต่ข้าง อ่า เอามายันเสียเบียว เฮ้ยนี่นะครับชุดนี้นะครับ โลแปดสิบบาทนะครับ ตูดเป็นตูด เฮ้ย ตัวนี้อะไรไปหาลอยปลายวะตัวนี้
ไอ้วะไอ้ไอ้นี่ห้าร้อยปลายอันนี้หกร้อยสิบสิบ ห้าร้อยห้าร้อย
ห้าร้อยปลายนะครับโลแปดสิบบาท ซากสามหมื่นห้าร้อยนะครับวัวนี้ ถ้าเป็นถ้าวัวเก้าสิบบาทนะวัวนี้มีกำไร หมื่นกว่า นะครับ นี่นะครับพ่อพันธุ์
อันนี้ร้อย
เลือดร้อยนะครับเลือดร้อยย้ำนะครับว่าเลือดร้อยซื้อมา ในราคาหนึ่งแสนบาทนะครับเดี๋ยวดู ชมตัวจริงตอนลงรถนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็เป็นเนื้อเหมือนเดิมนะครับในราคาโลละเจ็ดสิบหกบาท <laughs> นะครับ วัวนี้ไม่เสียนะครับวัวนี้ใช้ได้นะครับทับได้นะครับให้ลูกสวยนะครับ แต่ว่าเจ้าของคือเขา เขาอยากขายออกเพราะว่าแถวบ้านมันมีแต่ ตัวเมียที่ว่า แม่เล็กๆแม่ไทยผสมนะครับตัวนี้ขึ้นแล้วมันไม่ยั้งขึ้นแล้วมันกระแทกเลยนะครับเขากลัวตัวเมียขาหักนะครับ เฮ้ย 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 ตอนเทิงรถว่าแปดร้อยห้าสิบเบิ่งคือจังบ่ใหญ่เนาะ นี่นะครับ เลือดร้อยนะครับมีใบครบนะครับ ใหญ่มาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบวก ใช้ได้นะครับใครสนใจตามไปซื้อได้ที่เวียดนาม หาเงินเจ็บปัญหาป่ะครับ <laughs> ผมกับวายุ ลงครบแล้วนะครับ สิบสามตัวนะครับ เป็นข้อพักนะครับ